สวัสดีครับพี่น้อง สายๆครับแดดแรงละ เมื่อเช้าฝนตกครับ จอดรถไปนู่น ต้นกล้วย จะเดินมาดูดอก มันครับ มีตัวบินผ่านครับผ่านไปผ่านมาแต่ว่าตัว รู้สึกว่ายังไม่ตอมดอกมันครับพี่น้อง ถ้าตอนบ่ายนะตอมเยอะครับดอกมัน เดือน12ครับ นี่ครับตัวบินผ่านไปนี่ครับ นี่ตอมแล้วตอมแล้วตอมแล้ว คู่นี่เห็นตัวหนึ่ง เดี๋ยวได้รุ่นเดี๋ยวได้รุ่น ดอกมันเดือน12ครับนี่ มาแล้วตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง มาอีกตัวหนึ่งมาข้างหลังผมนี่ครับ ตอนบ่ายๆแล้วครับถึงเที่ยงบ่ายๆ ตัวจะเยอะ เมื่อเช้าฝนตกกับพึ่งออกจากบ้านมาถึงดอกไม้เมื่อคู่นี่ครับ สงสัยรังอยู่จะอยู่ข้างหลังเลยครับ แถวจอดมอไซค์นะครับ แต่ตั้งใจมาดูดอกมันนะครับ ตั้งใจมาดูดอกมันเห็น ตัวบินผ่านอยู่ ยังไม่ตอมเป็นการเป็นงานเลยครับ ต้นบินโด่งขึ้น เดี๋ยวกลับมาดูใหม่ครับเดี๋ยวเดินเลยไปดูสักหน่อยครับ เผื่อว่าผึ้งรังอยู่นู่นครับ ครับพี่น้องเดินกลับมาอีกทีตัวเต็มเลยครับตอมดอกมันอยู่ ลมแรงหน่อยครับ ดอกสาบแรง น้ำผึ้งหวานครับ ดอกสาบแรงกำลังออก ครับตัวเต็มเลยครับดอกมัน ฝากนู่นไปดูแล้วครับ ไม่มีตัวบินไปเลย ผึ้งจะอยู่ข้างหลังผมแล้ว ตัวเต็มเลย ตอนนี้ก็5 โมงแล้วครับ ลมแรงครับ น้ำผึ้งจะขมหน่อยครับ ดอกมัน ผึ้งอยู่ข้างหลังเลยครับบอลจะหลุด นะครับรุ่นครับ อ้าวพี่น้อง รังเล็ก หัวหน้ามันกำลังหาครับแต่ว่าได้รังครับ ผึ้ง ไม่ได้มีรังเดียวครับนี่รังเล็ก แม่ยังมาก ครับเดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องทำโคบสักครู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รังน่าจะสวยครับ โอเคครับพี่น้องโอ้โห ยากเลย ที่ขบมาจากด้านล่างครับ น้ำน่าจะดูดหมดแหละ เอาแต่รังครับ ถึงไหมครับ น้ำด้วย เยียกหน่อยครับ ยากปาดยาก ยางขาวครับ ยางสวยเลย น้ำไม่มีแล้วครับ แต่ล่าง ปาดมือเดียว โอเคสวยๆครับ ไปครับเดินทางต่อครับ ไอ้ลุง มารังที่สองครับพี่น้อง ว่าแล้วไม่มีรังเดียวครับอยู่ข้างน้ำตก น่ะถ่ายไม่เห็นอีก โอ้ยอยู่ใต้พุ่ม เดี๋ยวจะถ่ายรังนะครับรังเถารังแรกเลยครับ น่าจะจับไหลเลี่ยกันครับ รังน่าจะสวย น่าจะได้รังอยู่ครับ จุดครบตั้งแต่โคนเลยครับ โอเคครับรังที่สองเดี๋ยวเจอกัน พูนละไต่พุ่ม โอ้ จับนานเลย ได้หน่อยนึงในกลาง น้ำไม่มีเลย หน่อยนึงก็เอาสะสมไป ตั้งกล้องครับพี่น้อง โอ้โห แก่เลย ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว ปาดเลย อย่าไปรอ ก่อนปาดลมควนซะหน่อย ก็ลมควนก่อน มีแต่หนาม ไม่น่าไม่มีใครเห็น โอ้มีน้ำจ้ะอู้ ไหลตอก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 ไปเลย ปาดไม่ได้ ปาดไม่ได้ นี่ก็มือเดียว อ่ะ ในกลางหน่อยครับอันนั้นแมว เดี๋ยวครับเดินทางต่อครับ โอ้ยมีแต่น้ำ นี่ครับรังผึ้ง ลมแรงหน่อยครับขออภัยครับ โอ้ยลมอย่างแรง รอลมแรง ลมสงัดไม่ได้ครับ เสียเวลาไม่รู้ว่าฝนจะมาตอนไหน ลุยเลยครับ นี่ครับรังผึ้ง ดูตามกล้องได้หรือเปล่าครับ แน่ ลมแรงเกิน ว้าว เดี๋ยวดิ โดนควันแล้ว ด้านนี้ อ้าวสวย สวยอยู่เห็นรังแล้ว โอ้ย โอ้ยหัวน้ำ ไม่เห็นหัวน้ำ โอ้โหฝั่งนี้ยังไม่ออก หัวน้ำได้อยู่ป่ามันพากระโพด ตั้งกล้องครับพี่น้อง หาที่ตั้งกล้องสักครู่ครับ โอเค ลุย พอมีน้ำหน่อยครับป่ามันป่ากระโพด ข้างในออก ข้างในเขาไปไม่มี น้ำเลยทุ่งไม้ครับ ลมก็แรงแรง เอ้ย เกสรครับ ดอกมันดอกกระโพด ผัดหัวน้ำ โอเค ก็ได้อยู่ครับ สวย ลัง โอเคสวยครับลังหนึ่งครับพี่น้อง โอ้แถบที่ดิน ลังเสาแกงมอไซค์ เห็นไกลๆนึกว่าแต่ พึ่งมิม ลุยเลยแล้วเขาเหนือลมลมมาทางนี้ แล้วเขาทางนู้น ลุย ว้าว รังกำลังสวย ว้าว โอเค ว้าว อ้าวน้ำน้อยนึงก็เอา ต้นมัน ก็ต้นมัน แบบติดดินเลย ตั้งกล้องครับพี่น้อง โอเค ลุยเลย นั่งปลาแล้วนั่งกับพื้น เล็กๆผสมน้อย อันตราย ถึงต่ำกว่าอันตรายครับพี่น้อง พบป่วยดับ บ่อยหลาย เกสร นิดหน่อยหายไปไหนเนาะ ดอกมันออกเยอะครับผมครับ นิดหน่อยนิดหน่อย เล็กผสมน้อย โอเค ได้ครับ ไปครับกลับบ้านครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับสวัสดีครับ สูงก็มีต่ำก็มีช่วงนี้ กลับบ้านครับ กลับบ้านเลย โอเค ตั้งที่เท่าไรแล้ว ไม่รู้ สีหรือเปล่า สวนมะม่วงป่ามัน ไกลๆกันนะครับ ผมตีอยู่นู่นต้นมัน ลมก็แรง โอ้ยหลายๆ หยุดไปหลายวันวันนี้ขอสัก หลายลัง ควรไปหน่อยนึง มุดเข้าไป มุดเข้าไป นี่ไม่ใช่เก๋อีกแล้วนะ ตั้งท่าโอ้โหน้ำสวยซะด้วย น้ำสวยซะด้วยปลามัน โอ้โหล้างไม่ได้อะไรเลย โอ้โห เซ็งเลย ได้น้ำครับ โอ้โห โอ้ยหลังจะไปเดือนกว่าเลย ได้น้ำครับพี่น้อง จับนานเกิน อยู่ข้างทางครับนู้นรถมอไซค์ ตั้งกล้องครับพี่น้อง เลย แต่เป็นน้ำก็เอา ถุงเดียวกันครับพี่น้องต้นมัน ลุยเลย ล้างไม่เอาแต่น้ำ ถอนหน่อยหนึ่งทิ้งไป ทิ้งไป รังเดียวกันก็ต้นมันครับพี่น้อง ใส่ด้วยกัน ถุงเดียวกันรังเดียวกันนี่จะพูดทุกทิศทุกถึก โอเค เฮ้ หลังไม่เอาครับพี่น้องไปครับ กลับบ้านครับ หยุดหลายวันขอสักสี่ลังเถอะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ กลับบ้าน ลง